กองซ้อนกอง อี พี ล่าสุดครับคุณยืนทำอะไรกันสามคน
คุยกันอยู่เรื่องเตรียมตัวถ่ายเจ๊หมวยแจ่วฮ้อน
อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้นะว่านี่คือวิธีการเตรียมตัวซึ่งวิธีการเตรียมตัวเราคือยังไงบ้างครับไหนคุณลอง
ไม่กินข้าว อยากกินข้าวมา
อ่า
ถ้าคุณกินข้าวมาคุณผิด
ขอโทษนี่ดูบรรยากาศก่อนนี้ชิวหนักเลยเฮ้ยคุณดูนี่ดิผมเห็นเวลาเราถ่ายหกสิบ frame per sec อะกระตุกกระตุกตกเหมือนแบบเหมือนไฟนี่เลย
อ่า
Flicker
อ่ะ
อ่า
มันเอาไว้เวลาโดนตันแล้วเรากดแล้วมันจะวิงบิงหลบได้
ใช่ใช่ใช่
Dispel แบบ hard spell ได้
อ่าแล้วก็ random ใช่ไหม
เออ
storm spell พูดผิดเออ random
รู้สึกไงที่มีเพื่อนแบบนี้
เอ่อบางทีก็ตามไม่ทัน ขึ้น patch ใหม่แล้วกูไม่ได้อัปเดตด้วย
เอามาสู่เรื่องสำคัญของทุกเทปก่อนนี่คือแฟชั่นวันนี้นะครับนี่วันนี้คุณแต่งตัวสบายๆนะผ้าคุณ
เสื้อ เสื้อ camel
เสื้อคาเมลกางเกง
ขโมย
<laughs> เจี๊ยบของคุณบ้างเสื้อเสื้ออะไร
รองเท้า flip flop เออ
เสื้อ Off-White
เออ
กางเกง
Off-White
รองเท้า
Off-White
แล้วเด็กล่ะ
อะไร
Off-White
Off-White
นี่คุณบ้างเฮ้ยคุณนี่คอมแมสนี่คุณดูก่อนนี่
เออเออ
แพ้เขาจีคิว
อ่าแมทเสื้อคาเมล
จี คิว Max
กางเกง
คามุย
เวนิจ้าเหรอเล่นเวนิจ้าเหรอเฮ้ยวันนี้เราสี่คนก็คือ
สาม
สี่แต่วันนี้เราไม่แตกต่างมาพร้อมกันมาเพราะปกติชอบมีคนใส่ผ้าใบมาคนหนึ่ง
ช่วงที่ใส่ผ้าใบมาบ่อยเพราะว่าช่วงนั้นกรุงเทพอากาศหนาว
อ่า
เรารู้สึกว่ามันเย็นเท้าก็เลยใส่ผ้าใบ
ของผมนี่ขี้เกียจซักถุงเท้าก็เลยใส่แต่แค่นั้นแหละ
อืม ชุยชุย
เออ
อะไร
ไอ้นั่นนกเกาะ
ไหนซูมแป๊บนึง
สามตัวนั้นน่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันแบบมันโอ้โหมันเท่ากันดีจัง
ใช่ขนาดมันบินมันยังแบ่งเข้ากันเลยแค่มันยืนแค่นี้คงง่ายหรอมั้ง
อ๋อหมายว่าที่คุณกำลังจะสื่อสารคือทำไมมันอยู่กันในตำแหน่งที่มัน
สมมาตร
ห่างกันสมมาตร
เออมันสมมาตรกันดี
เฮ้ยผมเคยสังเกตว่าสัตว์พวกนี้มันมีมันมีอะไรที่มันสมมาตรตลอดคุณเคยเห็นเวลามันบินไหมมันบินกันแบบเหมือนคุณจุดบนอากาศบนฟ้าเลยนะ
ไม่มันมีเลนมันมีเลนไอตัวตัวซ้ายอ่ะหกร้อยห้าสิบไอขวาก็หกร้อยห้าสิบมันเลยแบบพอดี
อ่า อ๋อเข้าตรงกลางพอดี
อ๋
ใช่
ตรงกลางก็คือหลบหลบ
อ
เอ โอ อี อยู่
ใช่มันอยู่มันรู้
อันนี้ก็พูดภาษาโดต้าเดียวเลยข้างนี้เป็นอะไรร้านเฟอร์นิเจอร์เหรอ
ไม่รู้
นี่เราไปนั่งเดี๋ยวนะนี่ไปนั่งหน้าบ้านเขา
เออ เราไปนั่งหน้าบ้านเขา
บ้านใครอ่ะขอนะ
ไม่รู้เขาบอกว่านั่งได้หนูก็เลยนั่งเลยค่ะ
อ๋อนี่คือเจ้าของร้านน่ารักบอกว่านั่งได้เหรอ
เออดีเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูน่ารักจังเลย
เลยทำให้รู้ว่าเอ้ยความเกรงใจก็มันก็ไม่ใช่พื้นฐานของคนทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยนั่งนั่งได้เพชรนั่งได้เพชรนั่งได้เขาน่ารักเดี๋ยวพี่ถามไอทีพี่ขอวางเฟรมแบบพี่เต๋อนวพลแป๊บนึงวันนี้น้องเฟรมพี่เต๋ออ่ะเฟรมพี่เต๋อไอไอไอเวลาไอไอคุยไอคุยกับมองหน้าพี่แนททำไมมันเกิดอะไรขึ้นไอเล่าให้ฟังดิ
เกรงใจก็เลยนั่งเลย ก็คือเขาอะขับรถมาแล้วเขาก็คงเห็นว่าพวกหนูยืนกันอยู่เยอะแยะไม่มีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามาเลยมาเลยเข้ามานั่งได้นั่งได้นั่งได้หมดเลยนะตรงนี้ก็นั่งได้ตรงนี้ก็นั่งได้ก็เลยแบบอ่ะนั่งซะหน่อยเดี๋ยวเขาเสียน้ำใจชวนแล้ว
ขวางหน้าบ้าน เออว่ะ เออว่ะเขาตั้งเก้าอี้เยอะผิดปกติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมันเยอะผิดปกติเว้ย
คือมันมีอยู่แล้วนะ
จริงว่ะมาดูแฟชั่นของอ้อยดีกว่านี่คือกล้องสองผมนะครับนี่เสื้อบ้างเสื้ออะไรเสื้อเรา
Uniqlo ค่ะพี่โค้ด
เสื้อยูนิโคกางเกง
แม็กค่ะ
กระเป๋าอะ
กระเป๋าของกูเม่ค่ะ
เฮ้ยกระเป๋าสวยว่ะอุ้ยกระเป๋าสวยกระเป๋ากูไม่สวยรองเท้านี่แน่นอน
Converse ค่ะ
แจ็คเซล
Converse นี่คลาสสิกเลยแต่งตัวดีนะเราอ่ะ
ช่วงนี้ขอแมนแมนหน่อยพี่โค้ดจะได้ขายออก
พูดจริงอันเนี้ยเวลาเขาขายไม่ออกเขาต้องแมนกันเหรอ
พอเปลี่ยน target ผู้ชายทักมาเยอะมากเลยอ่ะเขาตัดผมอ่ะ
หรอยังไงนะ
จริง ตอนนั้นผมยาวไม่ไม่มีผู้ชายเลย
แต่พี่ขอวางมุมกล้องแบบไทยรัฐทีวีแป๊บนึงโอเคเชิญเลยอ่ะ
แต่พอเวลาแบบหนูตัดผมแล้วเปลี่ยนสีเงี้ยผู้ชายทักมาเยอะมากเลย
ผู้ชายทักมาว่า
มันดูมันดูบอยขึ้นงี้เหรอ
ใช่
แสดงว่าความเป็น boy เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการอย่างเงี้ยเหรอ
หนูว่ามันอยู่ที่คน คือเราไม่ได้คนที่สวยมากอ่ะ มันก็เลยพอจะแต่งแบบนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้
ก็จะสู้กับคนอื่นไม่ไหว เรา
ใช่
ต้องใส่ความบอยไป
ก็เลยหา อ้าวแต่ถ้าถึงเวลาเขาต้องการ boy ไปเป็นคู่ชีวิตแล้วถึงเวลาเราเป็น girl อ่ะ
มันแล้วแต่การคุยกัน มันมันก็มีอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เช่นตอนเราคบกันอ่ะเป็นเป็น boy แต่เราบอกเขาว่าเราอยากแต่งหญิงอ่ะ
อ่า
ถ้าเขารับได้ก็ยาว
อ๋อ
ทีมงานไทยรัฐข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์นอจนามสมมุติ
ก็คือให้จีบก่อนแหละแล้วเดี๋ยวหลังดีลก็ค่อยไปว่ากันใหม่
อ่า
วันนั้นคุณเซ็ตมาดีนะแต่วันนี้คุณดูเหมือนคุณแค่ไม่ได้สระผมเฉย
ทีมพร้อมแล้ว เฮ้ยทีมบอกพร้อมแล้วพวกเราดีกว่าอ้าวงั้นตรงนี้คัดก่อนคัดคัดตื่นเต้นจังเลยรู้ป่าวรู้ป่าววันนี้วันที่ตื่นเต้นมากที่ได้กินรู้ป่าวผมเก็บท้องรอเลยเพราะว่าตอนนี้บอกว่าอร่อยมากแกบอกว่านี่คือ the best
ไม่ต้องบอกว่าตั้งแต่รูปถ่ายแล้วอันนี้อันนี้ไม่ได้ชมเพราะว่าเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้นะแค่รูปเนื้อที่วางมาในจานอะเรารู้แล้วว่าไม่มีร้านไหนทำแบบคุณภาพนี้
อ่ะ ใช่อยากให้พี่ทำอะไรครับ
สูงกว่าเหรอ
ได้สิครับ
อ่ะไอ้นะ
พี่โค้ชพี่นัทนั่งไหนพี่นั่งไหน
ย้ายดิ
ได้ครับเอ็ดดี้ฝากได้เลยครับ
ได้
พี่อยู่ข้างหน้าครับได้ดีครับโอ้เอ้ยนี่คือน้องพีทนะครับ
ได้ครับ
พีท
นี่เวลาเขาทำงานเขาจะจริงจังคุณเห็นไหมถามว่าทำไมจริงจังว่าเออชอบทำไฟหายนะครับก็เลยต้องรู้ว่าเรียกก่อนยัง
จบแล้วชีวิต
แต่วันนี้แฟชั่นผมให้ดูเสื้อผมนิดนึง F จุดจุดจุดเป็นคำที่คนใช้นิยมใช้ที่สุดมากที่สุดในโลก number one ของการ
คำว่า fork เหรอฮะแปลว่าส้อม
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลากินข้าวทุกคนก็ต้องหาช้อนส้อมเนาะ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นคำด่าก็ได้ครับคำว่า fool F O O L
อ๋อ
ไอ้โง่
หรือว่าร้านไหนเต็มก็เป็น F U L L full
ไม่ ไม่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 ผมว่าอาจจะเป็นคำว่า feel มากกว่า
feel ความรู้สึก
ฉันรู้สึกหิว
feel
ฉันรู้สึกอิ่ม
ได้อะไรได้อีก
และตอนนี้ทุกคนรอคอยคนนี้อยู่นะครับเชิญครับ
Fart
โทษ
อ่ะไม่มีเสียง
กล้อง speed ค่ะ
ครับ อ่ะ action
โต๊ะเนี้ยมีอยู่แค่พี่โค้ดกับพี่เอ็ดที่ยังไม่เคยประทาน
อร่อยมากอันนี้อร่อยเลย
ถ้าใครได้รับข่าวสารนี้รีบมาทานนะครับรีบมาทานก่อนก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้กิน
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแบบวิวที่แบบเป็นเอกลักษณ์มาก
อร่อยมาก ดูดิ เฮ้ยพักกองอยู่เวลาพักกองไม่ต้องกินก็ได้
ดี
Number one
number one เลยนะ
Number one
อร่อยจริงดูดิกินแบบ เกี้ยงกิ๊บอ่ะดูดิเกี้ยงกิ๊บอ่ะ ขอบคุณนะครับที่พามาขอบคุณครับที่แนะนำขอบคุณนะครับ
ที่ทำอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้
ขอบคุณสามทีนะครับคารวะคารวะสามทีจังหวะเคลียร์กองนะครับ เป็นไงดีไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะพี่พอ
ของดีไหม
ของดี
ของดี
ว่าแล้วทำไมต้องมาไกลขนาดนี้
เป็นเป็นไง
คือมันเป็น
ดีเนาะ ดูเนื้อในส่วนของมีเดียมแรนั้น ดูเนื้อ อืมอืมขอบคุณอีกทีนะครับทุกคนทีมงาน
อันนี้อันนี้
บ๊ายบาย ถึงโตด้วยนะครับ นอนเผื่อด้วยนะ ระหว่างที่รอทีมงานเคลียร์
ที่หมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพมาทานก่อนเขานัดกันไงที่ไหนวะไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน
อะไร
ไอ้ตรงนั้นบ้านแกรกๆกัน
อะไร
ฝากพี่จอย
อะไร
ฝากพี่จอยไง
อะไรอ่ะ ทำไมมีการซื้อของฝากเมียด้วยอ่ะ
พอเขารู้ว่ามาที่นี่
ทำอะไรผิดเมื่อคืนเล่า
ถามว่าเป็นกูกูผิดทุกอย่างแต่เป็นกูกูผิดทุกอย่าง
เราจะตามด้วย เอ็ม วี นะครับตอนนี้มีเพลงแนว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 
เป็นฉันมันผิดตรงไหน